เช้านี้ที่อุบล
แม่บอกว่าเที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ
Morning ค่ะ
Morning ค่ะ
Morning from อุบลค่ะ
Good morning.
Morning ค่ะโสดค่ะ
Morning
เช้านี้กินก๋วยจับยวนหมูกรอบค่ะมากัน6คนก๋วยจับยวนไม่พิเศษค่ะปกติ
ผอแตงโมออกงานนะคะ อยู่ที่ไหนอเมซอน ที่ปากเซ จอจอก
าแฟหวานมาก อเมซอนปากเซเช็คค่ะ
ตีดิง
ติดฝนแต่ไม่เท่าติดเธอหรอก
เยอะ
ทางนั้น ฝนตกไหม
ทางนี้เหงาใจมากกว่า
เยอะ
แล้วก็หยุดก็ที่เดิมใช่หยุดก็ที่เดิมนี่ไงแฟชั่น ไม่ถอดเลยนะ
เหมือนแม่พายทำลงครัวเสร็จ มาถึงแล้วปากเซ สาวขับมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
แงนแงนแงน เว้น ไม่ปิดไฟเลี้ยว ตรงเลย
จะเลี้ยวไม่ยอมเลี้ยวบีบแต่ใส่ฉันอีก
หออุ้มหลุม ก็เยอะ ฉันเกือบเก็บทุกหลุม
มาถึงฝนตกไม่หยุด แวะอเมซอน
อยู่ใน
ฝนตกฉ่ำมากบวกหลุมดาวอังคารเด้อ
เออเด้อน่ารักหมดเลย
ลงท้ายเด้อ
ยังไงคะทุกคน
มันก็ฝนตกตลอดทาง
ไหนอะ เจ๊ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้มันดูของแก้วตาเจอนะไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง โหคันนี้เขาหวานเนาะ
หวานแท้
มองอะไรไม่เห็นละ
สีชมพู
ตอนนี้จะไปไหนกันคะ
จะไปว่ายน้ำค่ะ เย้ดูชุดว่ายน้ำเขาสอนอะไรวะ
ไหน
นี่พี่ร่มพี่นะบัง พี่ร่มพี่นะบังนี่หนูติดแกมแต่หนูก็ติดแบกเห็นปะล่ะ
โอ้ยขอโทษลมจกหัว ก๊อกก๊อกก๊อก
อาจจะเหมือนกัน
มีที่เกาะไหมเนี่ย
โอ้ยมี
คือจินยืนเข่า
เออจริงๆมันถึงแล้วเนี่ยแค่นี้ถึงแล้ว ได้เลย
ทำอะไรมา
Ready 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 I'm not ready. เวลาเราพูดว่าเดี๋ยวเราจะไปนู่นไปนี่อ่ะมันต้องบวกไปอีก1 ชั่วโมงนะพี่แจง
ใช่
เพราะว่ากว่าเราจะไปไหนได้
จะแล้วจะ
เนี่ย
เกือบแล้วเกือบถึงเกือบไป
จะไปกินข้าวแต่ว่าอาจจะอีก2 ชั่วโมง อีก2 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะยัง
จะไปกินข้าวจริงๆแล้วค่ะ จะไปกินข้าวจริง ๆ แล้วค่ะ
โอเค
Y2K อ่ะพี่ชอบนะ ไอ้หน้ามันเบลอ เรา ready จะไปกินข้าวแล้ว ว่า เราโกหกพี่แจงว่าเราจะไป กินข้าวตั้งแต่5 โมงเย็นจนตอนนี้6 โมงจะครึ่งแล้วยังไม่ได้ไปกินข้าว พี่แจงหิวตายแน่
เสร็จแล้วค่ะพี่แจงเรียบร้อย
ไปกันเลย ยู
เสร็จแล้วเลย กำลังนับเงินอยู่ นับเงินล้าน
โอ้โห คนมีตังค์
9 10
จากที่เราพูดว่าเราจะไปกินข้าวตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้ว
พี่แจงเป็นยังไงคะจะได้ไปกินข้าวจริงๆสักที
ดีใจ หิวแล้ว
นี่เลยค่ะ เป็นอะไรคะ โรแมนติกมาก feel แบบโรแมนติกมาก
Man, you have to calm down, okay? So many mail.
สั่งได้เลย
มาเถอะสบายดีนี่
ทำไมแกะต้องกินข้าวกับคนคะพี่เอาแกะมากินข้าวด้วย
ลิงก็มาค่ะ
โอ้ลิงก็มา
อันนี้ร้านพี่นะอันนี้ร้านพี่
ไอ้กลมๆนี่คืออะไร
ซิก้า
อันนี้เมนูอะไร
อร่อยนะคะ
ทุกคนคะกินข้าวเสร็จแล้วมันรู้สึกยังไงคะ
มันรู้สึกว่าต้องมีอะไรเย็น
เย็นแค่ไหนคะ
เย็นแบบ เย็นมากๆแล้วบ้าง
ว่าพี่ขาไปหาหมอมาหมอว่ายังไงนะคะ
หมอบอกว่าขาดีแล้ว
ขาดี
ขาดขาเราจะไปหาเครื่องดื่มเย็นๆค่ะ
เครื่องดื่มเย็นๆกินอะไรคะพี่แจง
เครื่องดื่มโซดา
ป๊อปคืออะไรนะคะ
โซดาป๊อปค่ะ
เนาะ
ดิโด
ดิโด
จับเลี้ยง
จับเลี้ยง ดิโดเย็นไหม
เครื่องดื่มเย็นดิโด
ไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
นี่ต้องลงมาอย่างเงี้ย
มาถึงตา
อ่ะทุกคนมา ทุกคนมาโอ้ ถ่ายอะไรวะเนี่ย
อันนี้ใคร
อะไร
เอาสีเขียว
ให้พูดสัตว์ มาสามตัวที่นึกได้ตอนนี้คืออะไร ตัวแรก
กระรอกกระต่าย กระแต
อ่ะ
อ๋อม้าแกะลิง
สามตัวค่ะ
ไก่หมาหมู
ไก่หมาหมูจำไว้
กิ้งก่าจิ้งจอกเสือ
โอ้
แพนด้าแพนด้าแดงสล็อต
มันเป็นคำถามแนวจิตวิทยา คือ สัตว์ตัวแรกที่ทุกคนเลือกอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะ มองคุณว่าคุณเป็นยังไง อันที่สองสัตว์ตัวที่สองคือสิ่งที่คุณคิดว่าตัวคุณเป็น
แพนด้า
กระต่าย
ส่วนสัตว์ตัวที่สามคือ สิ่งที่ตัวคุณเป็นจริงๆ ทำไมเธอถึงมานั่งอยู่ตรงนี้
อะ
smooth ไป โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ โอ้
ยืนเชียร์ตรงนี้ ไอแกมมา
มาเอง เองอะ
เมาแล้ว
ยองเห็นถึงแหง
อะไรคะ
น้ำมะพร้าวแต่พี่
มะพร้าว
แจงแกไม่ดื่ม เทมาใส่แก้วแทนใช้หมดแล้ว
เราไม่มีเกมเล่นกันเลย
คำคนวันนี้สุดที่ไหนไปให้ถึงใจที่เธอถึงคำนึงแล้วหาฉันหน่อยมาสิเรามารักกันพรุ่งนี้เช้าทานข้าวเช้าที่ล็อบบี้
ช่วงนี้อากาศหนาวๆขอเป็นความคมเกี่ยวกับค่ายลูกเสือแล้วกัน รอบกองไฟที่เธอว่าอุ่น
ยังไม่เท่ากับใจคุณ
หกเลยทำไมอ่ะ
ไม่จบเลยอ่ะ
เดือนหงายที่เธอว่ามาหาเรามาหงายง้ำหงายง้ำหงายง้ำ
ประเทศลาวที่ว่าหนาว ก็ไม่สู้สาว บุรีรัมย์
อืม
ลาวใต้ที่ว่าสวย ก็ไม่รวยเหมือนพวกเรา
Day one วันนี้ค่ะ อ่ะปิดคลิป Day one Day one
Day one เยอะ someday ไหม ในวันที่รักของเรานั้นแสนจะ เอาถ้าถามว่ารักรักแค่ไหน
เอาร้องด้วย
ก่อนค่ะเจ๊คุณนะ
ไปบิวยังไง
ไปแกะไปบิวไป
613,000ค่ะ
รักไหม รักไหม
รักรัก
รักไหม รักแค่ไหน รักแค่ไหนเอา น่ะ เองก็รักรักแกะไหม
รักรัก รักเงินนั่นนะ
รัก รักแกะแค่ไหน รักแกะแค่ไหน
ที่สุดค่ะนี่
เออ นี่ power bank แกะด้วย รักแกะไหม เออ ยัง เดี๋ยวต้องไปเคลียร์เงินเคลียร์ทองกันอีกนะ
กาแฟแนนไม่เกี่ยว
อ่ะกาแฟเมื่อเช้าเทลใช่ไหมคะ
คนละ30 บาท
แวะยืมมาถือหน่อยพี่นะไม่ได้ชาร์จแบต โทรศัพท์หนู